วิกฤตพลังงานเป็นปัญหาใหญ่ในปัจจุบัน เนื่องจากทุกภาคส่วนจำเป็นต้องใช้พลังงานในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งสิ้น การส่งเสริมให้เกิดการใช้พลังงานทดแทนจึงเป็นเรื่องสำคัญ เทศบาลตำบลบึงยี่โถ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และตระหนักถึงปัญหาความต้องการลดใช้พลังงานฟุ่มเฟือย จึงจัดทำโครงการต้นแบบนำเทคโนโลยีกังหันพลังลมผลิตไฟฟ้าความแรงต่ำมาผลิตพลังงานกระแสไฟฟ้า โดยติดตั้งที่ริมคลองรังสิต ด้านหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลบึงยี่โถ และนำกระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้มาใช้ในสถานีอนามัย และห้องสมุดของชุมชน ผลที่ได้ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานทดแทนและสิ่งแวดล้อม เป็นต้นแบบในการใช้พลังงานทดแทนอย่างพลังงานลมในสำนักงานขนาดเล็กให้แก่ผู้สนใจอีกด้วย
ผมว่าผลที่ได้รับที่เทศบาลได้รับนะครับหนึ่งคือในเรื่องของจิตสำนึกของการที่เราไม่ทำให้สิ่งแวดล้อมเสียไป ชุมชนเนี่ยต่างๆที่ผ่านไปผ่านมา ถามกังหันลมมีเพื่ออะไร มีเพื่อพลังงานสะอาดสองคือมันใช้สร้างจิตสำนึกในการประหยัด ณ วันนี้เราลดต้นทุนของการผลิตพลังงานได้ ถ้าเรายิ่งใช้น้อยลงไปอีก ใช้เท่าที่จำเป็น คุณก็ยิ่งประหยัดพลังงานเข้าไปได้มากขึ้น
โครงการกังหันพลังลมผลิตกระแสไฟฟ้า จึงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการนำพลังงานทดแทนอย่างพลังงานลมมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และกระตุ้นให้คนในชุมชนได้เห็นถึงความสำคัญของพลังงานทดแทนในโลกอนาคต
ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย